หนึ่งอุปสรรคของคนที่เริ่มต้นทำออนไลน์ก็คือคิดนานเกินไปค่ะ คิดโน่นคิดนั่นคิดนี่เอ๊ะฉันจะทำได้ไหมหัวข้อนี้ดีหรือเปล่า รูปแบบนี้สวยหรือเปล่า หรือถ้าเรา present แบบนี้ออกไป จะมีคนซื้อไหมจะมีคนดูไหมจะมีคนคลิกไลค์คลิกแชร์หรือเปล่าคิดสารพัดคือจินตนาการไปก่อนแล้วค่ะ ถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น พอคิดแล้วคิดอีกก็เลยไม่ได้ทำสักทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดแล้วนะคะว่าเราจะทำคอนเทนต์แบบนี้เนื้อหาแบบนี้รูปแบบนี้แหละคิดแล้วก็ลงมือทำทันทีเลยค่ะ แล้วก็โพสต์ไปเลยค่ะ จะบอกเลยจากประสบการณ์ตรงของคุณครู Poppy Yang นะคะ คือหลาย ๆ ครั้งมันไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้ บางโพสต์เนี่ยคือแบบเราคิดไว้เลยนะว่า มันจะต้องมีคนกดไลค์กดแชร์คนจะต้องชอบมาก แต่พอโพสต์ออกไปแล้วอาจจะแป๊กก็ได้นะคะ แต่โพสต์ที่แบบเรียกว่าไงไม่ใช่ไม่ใส่ใจนะ แต่คือเราไม่ได้คิดเยอะอะมีอารมณ์แบบนี้แล้วเราถ่ายเลย ลงเลยโพสต์เลยพิมพ์เลยแบบเนี้ย engagement ดีมาก คนแบบอยากที่จะมาดูอยากที่จะมาติดตามแล้วชอบเพราะว่ามัน real ไงมันมาจากความรู้สึกที่ตอนนั้นเราแบบ feel เนี้ยอยากทำแล้วเราก็ทำเลย แต่บางทีโพสต์บางอย่างหรือคลิปบางอย่างเนี่ยเราคิดนานนะ คิดนู่นคิดนั่นคิดนี่คิดจนมีแต่ความกังวลนะคะ ซึ่งไอ้ความกังวลเนี่ยแหละ มันจะไปอยู่ในคลิปในเนื้อหาในสีหน้าที่เราแสดงออกไปให้กับคนดูหรือฐานแฟนเรานะคะ คนดูเขาดูออกนะว่าเรากำลังกังวลเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งเวลาที่เราทำคลิปนะคะ หรือเราจะโพสต์อะไรก็แล้วแต่ให้มีความสุข ให้มีความสนุกแล้วก็โพสต์เนื้อหานั้นออกไปค่ะ ฉะนั้นนะคะไม่ต้องคิดนานคิดแล้วเรารู้สึกว่ามันโอเค แล้วเราก็โพสต์เลยเพราะว่าหลังจากโพสต์ไปเนี่ยเราจะมี feedback กลับมาแล้วเราจะรู้ว่าขั้นตอนต่อไป เราจะต้องทำอะไรเพิ่มเติม หรือคลิปต่อไป เราควรจะต้องเสริมเนื้อหาตรงไหน และนอกจากนี้เนี่ยจะมีคำถามจากฐานแฟนที่เขามาดูเรานะว่าเขาอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติม เราก็สามารถเอาคำถามนั้นมาทำเป็นคลิปต่อไป หรือทำเป็นโพสต์ต่อไปได้ หรือว่าถ้าเกิดขายของอยู่ลูกค้าอาจจะมาโพสต์ถามปัญหาอะไรบางอย่าง หรือถามหาสินค้าอะไรบางอย่าง ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปหาสินค้านั้นมานำเสนอให้กับลูกค้าของเราได้ด้วยค่ะ ไม่มีอะไรที่สายเกินกว่าที่จะเข้ามาทำออนไลน์ทำได้ทันทีที่คุณอยากจะทำค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณครู Poppy Yang เส้นทางสู่ความสำเร็จ